One, two, three, come on!
Come on, come on. ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ฝากกดติดตามให้นำในเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันช่องดาวสตาร์วาลีลัสไลฟ์กรุ๊ปสุขภาพดีมีสาระ สำหรับคลิปนี้ดิฉันก็นำเรื่องราวดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคย คลิปนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกาแฟดูโอ กาแฟดูโอคือกาแฟอะไรนะคะ กาแฟดูโอคือกาแฟที่เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาโรคอ้วน ความดัน เบาหวาน ไขมัน กาแฟดูโอหรือ DU-O COFFEE มีส่วนผสมอะไรบ้าง และมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไง หนึ่ง กาแฟสกัดคุณภาพดีสารคาเฟอีนต่ำ ช่วยระบบไหลเวียนของโลหิต สอง ซูคราโลส สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ไม่สะสมในร่างกาย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และควบคุมน้ำหนัก สาม ครีมเทียมจากถั่วเหลืองสกัดโปรตีนสูง ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ดื่มแล้วทำให้รู้สึกอิ่ม สี่ คอลลาเจนจากปลาทะเล ช่วยเสริมสร้างระบบต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะโครงสร้างของผิวทำให้ผิวพรรณสดใสยืดหยุ่น ห้า มอนโทรเดกทีน เป็นสารประกอบคาร์โบไฮเดรต ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับระบบทางเดินอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หก สารสกัดจากเห็ดหลินจือ มีฤทธิ์ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงประสาท ต้านอนุมูลอิสระ ขับสารพิษในร่างกาย ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เจ็ด สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยระบบเผาผลาญไขมันได้ดี แปด สารสกัดจากส้ม มีวิตามินและแร่ธาตุ ไม่ทำให้ร่างกายขาดวิตามิน และช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญไขมัน เก้า สารสกัดจากผักและผลไม้ ยี่สิบสอง ชนิด อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยในระบบเผาผลาญแคลอรี่ ส่วนเกิน ลดความอยากอาหาร ไม่มีผลข้างเคียงต่อระบบหัวใจและระบบประสาท สิบ ไตรแคลเซียมฟอสเฟต ช่วยเพิ่มความสมดุลของแคลเซียมและฟอสเฟต ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ไม่ทำให้เป็นโรคกระดูกผุกระดูกพรุนด้วยนะคะ กาแฟดูโอหรือ DU-O COFFEE มีส่วนผสมหลายอย่างเลยใช่ไหมทุกท่าน มีผลดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นนะคะ กาแฟดูโอคอฟฟี่มีขนาดบรรจุถุงละ ห้าสิบ ซอง ราคาถุงละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มีขนาดบรรจุชนิดกล่อง กล่องละ สิบห้า ซอง ราคากล่องละ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ดื่มทุกวันดีทุกวันนะคะ ดื่มยังไงนะคะ ให้ดื่มก่อนอาหารหรือเวลาท้องว่าง ถ้าท่านต้องการควบคุมน้ำหนักให้ดื่มครั้งละสองซอง แต่ถ้าท่านต้องการบำรุงสุขภาพ ก็ดื่มครั้งละหนึ่งซองสองซอง เวลาท้องว่างตามที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ ดื่มทุกวันดีทุกวัน สนใจสั่งซื้อสินค้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่ง ดิฉันดาววาลีรัตน์ยินดีรับสายทุกท่านค่ะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.